สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโยนช้า ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ และหนองน้ำทางด้านหลังของเราที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นที่มาของหมู่บ้านด้วยนะคะ
เดิมทีบ้านโยนช้ามีผู้เฒ่าผู้แก่พากันอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่หมู่บ้านนี้ ซึ่งภายในหมู่บ้านจะมีหนองน้ำและมีเครือเถาวัลย์ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน จึงตั้งชื่อว่าบ้านโอนโลนซา หรือบ้านโยนช้า เป็นชื่อที่เพี้ยนมาจากคำว่า โอนซา แล้วมาเป็นโยนช้า ซึ่งทำให้ชื่อหมู่บ้านเป็นทางการขึ้น และชาวบ้านก็เรียกชื่อนี้กันมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยมงคล เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน และเป็นที่จัดกิจกรรม ประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ
ตามความเชื่อของชาวบ้านโยนช้าที่มีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ โดยชาวบ้านมักจะมีความเชื่อกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือไม่สามารถจับต้องได้ เช่น เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ เชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังและอื่นๆ อีกมากมาย ชาวบ้านโยนช้ายังมีความเชื่อที่แปลกมากมาย และไม่สามารถสัมผัสได้ ศาลปู่ตา เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่คนในชาวบ้านต่างสักการะบูชา
ภายในชุมชนมีแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง แต่เดิมพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ คนในชุมชนนิยมปลูกข้าว ปลูกอ้อย พืชผักสวนครัวไว้กินเอง และนำไปขายเพื่อสร้างรายได้
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องโดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามน้องกันเลยค่ะว่าน้องได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากไหนนะคะ ไม่ทราบว่าน้องได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะถึงได้เริ่มทำ
ตอนแรกคือจะทำโครงงานจบตอนม.6 นะครับ ซึ่งตอนนั้นมีปลูกสลัดในดินด้วยครับ แต่แบบว่ามันมีปัญหาเรื่องแบบว่า พวกผักโตแบบไม่เท่ากัน แล้วก็ เรื่องปัญหา มันมีหญ้าขึ้นนะครับ แล้วมันทำแบบนี้มันง่ายอย่างหนึ่งครับ คือว่ามันไม่มีหญ้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือมันจะไม่มีหญ้านะครับ เพราะมันไม่มีช่องว่างให้หญ้าเกิดครับ ส่วนเราใช้ปลูกเราในน้ำครับเป็นระบบไฮโดรโปนิกครับ นี่เป็นกวางตุ้งญี่ปุ่นครับ อันนี้ปลูกไว้กินเองในครอบครัวครับ นี่ครับ ลักษณะ กรอบครับ ผักเราเป็นผักที่กินได้เลยครับ
ชาวบ้านหมู่บ้านโยนช้าบางกลุ่มที่ไม่สามารถออกไปทำงานหนักๆข้างนอกได้ก็จะเลี้ยงหลาน และยังทำการจักสานไม้ไผ่ ได้แก่การสานหวด สานแห เมื่อสานเสร็จแล้วสามารถนำไปใช้ได้จริง หรือนำไปขายได้ตามร้านค้า
ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นแกนนำชาวบ้านบางกลุ่ม ในการทำขนมข้าวแตนด่านทิพย์บ้านโยนช้า เป็นสินค้าโอท็อป5ดาว ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ค่ะ
นอกจากนี้ บ้านโยนช้ายังมีการตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำขนมข้าวแตนจากพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทำจากข้าว
จะรักป่าช่วยราชินี จะเป็นคนดีเพื่อราชา
จะต้านยาเสพติดให้หมดไป พร้อมใจอยู่อย่างพอเพียง บ๊ายบายค่ะ